ตับหวานจ้ะ
ครับพี่
ผงชูรส
ครับพี่ครับพี่ครับพี่
ผงชูรสนะจ๊ะ ข้าวคั่วอยู่นู่นนะจ๊ะ
ไหนข้าวคั่วคะ
พริกนะคะ
นี่ข้าวคั่ว
ใช่ค่ะ
เฮ้ยนี่น้ำตาลนะคะ
ข้าวคั่วค่ะ
เอาเหรอ
อ่ะมันเปลี่ยนใส่กระปุกเฉยๆ
ข้าวคั่วเนี่ยต้องใส่เยอะหน่อยเพราะว่ามันจะเดี๋ยวเราค่อยเอาน้ำลวกน้ำมาใส่นะ
น้ำปลาค่ะ มะนาวใส่ปะ
ใส่สิครับ เดี๋ยวเราใส่ ผักใส่ทีหลังนะครับ
ค่ะ มะนาว อุ้ยเขียงไม่เอา อืมไปปาดครึ่งอย่างนั้นเลยเลย ตับหวานนะคะลวกแป๊บเดียวแป๊บเดียว ผักชีต้นหอมตรงนั้นค่ะ ชีฝรั่ง เห็นไหมเห็นไหมน่ากินแล้วเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม โอ้โห แล้วผักนั่นใส่ปะ
ใส่สุดท้ายก็ได้
โอ้โหน่ากินจัง สุดเวอร์เลย โอ้
หวานไม่ต้องให้มันสุกมากนะครับมันจะได้ นิ่มๆ
อันนี้เทใส่ไปเลยไหม
สุดยอด
อืม อ่า
โรยหน่อย ปลา
นี่ใส่ปะใส่หมดเหรอ
ใส่ไปหมดเลย
เออใส่หมดเลย
ไม่เผ็ดมากครับคนแก่กินได้
เอาอะไรอีกจานใช่ปะ จัดจานค่ะ จัดจานค่ะจัดจาน
จานนี้อย่างน้อยต้องมีหนึ่งร้อยนะครับ
อืมมันน่าจะมากกว่านั้นค่ะเพราะว่าหั่นชิ้นใหญ่ค่ะหั่นชิ้นหนา
ถึงกับเจ้าของร้านเจ๊งเลยนะครับขายลูกค้ารายเดียวก็เลิก
ค่ะ โอ้ ทำเบาๆเบาๆขี้เกียจกวาด
ขาย ขายขายลูกค้ารายเดียวนี่เลิกเลยนะเพราะว่าตับหมดตู้
โอเคค่ะ ปิด มาดูหน้าตา ปิดเลย